สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R15 นะฮะ สภาพนะครับสวยมากคันนี้ ใหม่ๆเลยนะครับ ชุดสีนะครับสวยมาก ยางหน้าหลังนะครับ ใหม่ๆ โช้คทองนะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับ ความสวยใสสะอาด กิ๊บๆเลยนะครับคันนี้ ทรงก็เดิมๆโรงงานนะฮะ ท่อเดิมท้ายเดิมนะครับ ชุดสีเดิม สวยมาก รอยขีดข่วนน้อยมากนะครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับที่ผมแนะนำมาก เพราะว่ามันใหม่จริงๆนะครับคันนี้ ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 25,000 โลนะครับผม เลขไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์นะครับดีมากพร้อมใช้งานเลย ไม่มีดังแน่นอนนะฮะ ทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับคันนี้ ภาษี 67 นะครับคันนี้ ซื้อไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ อยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ